หนู
มันอยู่ตำบลเดียวกันไหม
ค่ะ
เขาสิพากันไปเที่ยวริมธารสระบุรี
ริมธาร
ใช่ จะไปจะไปพักที่พักแบบเป็นโดมติดแอร์ริมธารน้ำแล้วก็ลงเล่นน้ำตุมตามตุมตาม
อุ้ยน่าอิจฉา
มันมีห้องนึงอ่ะ ที่มันว่างมันว่างเตียงหนึ่งซีกอ่ะทำไงดี ช่วยพี่แก้ปัญหาหน่อย
ทำไงดี
คือคือห้องพี่พี่ก็อยู่กับพี่เหลิมใช่ไหมห้อง วี พี เขาก็อยู่ด้วยกัน แต่ว่าอีกห้องนึงอ่ะ มันจะมีคนแก่คนนึงอ่ะ ที่เขาไม่มีตัวหารเลย
โอ้
น่าสงสารมากอ่ะ
โอ้คนแก่ผู้หนึ่งบอก
เออสิแก้ปัญหาจังไดซอยซอยแก้ปัญหานั่นนี่ <laughs> เลือดตน
หา
เลือดตนผู้เฒ่าไหมลูกเลือดตนผู้เฒ่า
หาคนดูแลผู้เฒ่า
เออบ่มีผู้หารเล่า
ผู้เฒ่าส่วนอยู่
เลือดตนซาเดี๋ยวนี้โอ้ยเฮ็ดจังไดบุเดี๋ยวนี้ไม่ยังอะแม่ แม่จ๋า แม่จ๋าแม่จ๋าเฮ้
เอ้ยผู้เฒ่าเพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นส่วนอยู่แต่ว่า
ยจะไปเที่ยว เออผู้เฒ่าผู้ส่วนอยู่
หนูต้อง
หนูมีเวียกใช่ไหมเออ
พักผ่อนก่อน เพราะว่า
หยุดสามมื้อ
ขึ้นขึ้นลงลง
อะไรขึ้นขึ้นลงลง <laughs> เป็นเสาอันเป็นไข่เป็นไข่หัวกระเซ้า
อาการ อาการขึ้นขึ้นลงลง ใช่
เออ เป็นเล่นน้ำไม่ได้หรอก
ขั้นไป ขั้นไปก็คือสิแบบ
ก็เลยบอกผู้เฒ่าว่าจังใดเกาะ
น็อก ขั้น
นี่กะ
ขั้นซอกอยู่กลางน้ำเฮ็ดจังใดผู้ใดสิว่าอันนี้
<laughs> เออ
ผู้ใดสิมาแบกขึ้น
<laughs> แฮงแฮงผู้ใหญ่อยู่
ไอ้ขาทีมมันเดียวได้ไอ้ไวทีมมันเดียวดิ
วะ
ห่วย
บ่ซอยบ่
เออ ก็บอกก็บอกคนแก่ดูแลตัวเองก่อนใช่ไหม
จม บอกว่าให้เที่ยว
จ่ายคนเดียวไปก่อน
เที่ยวให้สนุกนะคะ
อืม เที่ยวให้สนุกนะคะ ต้องมีของฝากใช่ไหม
ต้องมีของฝากแล้วก็อย่าร้องไห้ด้วย
เออ เออบอแมนขนมเซเว่นเด้อบอกเรา
<laughs>
บอแมนไปตั้งกวางตั้งไกลซื้อขนมเซเว่นมาฝากหนูอีกเด้
เออ
เออ
ไปตั้งไกลเนาะ
น้องจะเป็นจังสั้น
ไปตั้งไกลก็ซื้อแนวอื่นมาแน่
อืมว่าว่าสั่นว่าสั่นตัวเราอยู่ไสล่ะ เก็บของแล้วไปล่ะ
บ่แม่นไห้แล้วบ่
<laughs> บ่แม่นไปอาขายแล้วติหมู่อันเขามีอันผู้หารนั่นค่าห้องติบัดเจ้าของอันแต่ผู้เดียวอ้ายได้สู้อ้ายได้สู้เพิ่นน่ะ เจ้าก็อยู่หันหันเด้ซั่นดอกสิว่านู่นนี่นั่นหยังซั่นดอกบัดฮอดยามกินหมูกระทะก็กินนำกันคือเก่าว่าจั่งซี้นี่บอกเราแหน่เป็นผู้เฒ่าอย่าน้อยใจหลาย หัวบ่ลั่น
อย่า อย่าไห้เด้อ
เออ
ดูแลเจ้าของดีๆเด้อ
<laughs>
ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากไทยประกันชีวิตปันหยีขอให้ทุกท่าน
บ๊ายบายค่ะ
ขอให้ทุกท่านเดินทางปลอดภัยโดยสวัสดิภาพนะคะ
<laughs> อย่าลืมของฝากนะคะ
และอย่าลืมของฝากให้ยาหยีด้วยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ย้ำไม่เอาขนมเซเว่นนะคะ <laughs> ไปแล้วเก็บของลูก
ขอนอนก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ